เขาคือหมิงหยูเขาอยู่ที่นี้แต่ว่าไหนอาจารย์ใหญ่บอกว่าเขาเห็นด้วยแล้วเป็นไปได้ยังไงทำไมมันถึงยังไม่ตาย อาจารย์ใหญ่ผมบอกตอนไหนว่าจะมอบตาให้กับเขาหมิงหยูนี่เป็นการทำเพื่อมนุษย์ทำไมนายถึงไม่ยอมเสียสละล่ะ สุดท้ายแล้วเซินเจียนก็เป็นอัจฉริยะที่มีความสามารถมากกว่าคนทั่วไปถึงหกเท่าใช่แล้วตานั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากดังนั้นควรจะมอบให้ผู้ที่เหมาะสมกับมัน นอกจากนี้พ่อแม่ของคุณก็เสียไปตั้งนานแล้วนี่มันเหมือนกับเป็นการทวงบุญคุณเก่าชัดๆแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาหกเท่ามันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ ฮ่าฮ่านายมันโง่จริงๆมีเพียงหนึ่งในหมื่นคนเท่านั้นที่จะมีพรสวรรค์ส่งถึงขนาดนี้ต่อให้หาทั่วเมืองของเราก็คงไม่เจอมีเพียงเซินเจี้ยนเท่านั้นที่จะใช้พลังของตาหมัดเหล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด จริงเหรอแล้วถ้าผมเอาชนะเขาได้ล่ะ อะไรนะหมิงอยู่ต้องการท้าทายกับเซินเจียน เขาบ้าหรือเปล่าความแข็งแกร่งของเขามันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอีกคิดอะไรอยู่ถึงได้ไปกล้าท้าทายเซินเจียน ได้ซื่อพาดหัวข่าวแล้วอัจฉริยะเซินเจียนจัดการสั่งสอนขยะหมิงอยู่ ฮ่าฮ่าไม่มีทางพวกเราจะต้องเป็นคนเผยแพร่ข่าวนี้ก่อน เจ้าแมลงถ้านายอยากตายขนาดนั้น ฉันจะช่วยสนองให้นายเอง สุดยอดนั่นคือความสามารถของอัจฉริยะหมิงอยู่คงทนไม่ได้แม้แต่หมัดเดียวด้วยซ้ำฮ่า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 เรามาดูการแสดงของตัวตลกกันดีกว่า ฉันจะทำให้แกพิการตลอดชีวิตจะไม่ได้เสนอหน้ามาหาฉันอีก ฮะเป็นไปไม่ได้ ไอ้โง่เอ๋ย นั่นมันนายดูดซับตาแล้ว อะไรนะหมิงอยู่ได้ตามาแล้วเขาได้มันมาจากไหน ไม่มีทางขยะอย่างแก แปลกใจไหมว่าทำไมฉันยังไม่ตาย จะจะทำอะไรนายคิดจะฆ่าฉันเหรอหยุดนะหมิงอยู่ อาจารย์เหมิงถ้ากล้าขยับอีกก้าวเดียวผมจะฆ่าเจ้านี้จริงๆแน่ ทำไมแรงกดดันถึงได้รุนแรงแบบนี้เหมือนฉันกำลังยืนต่อหน้าปรมาจารย์ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ฆ่านายหรอก ตาหมัดเหล็กนั้นฉันยกให้ก็ได้แต่จำไว้ด้วยละว่ามันคือของขวัญจากฉัน แล้วก็สำนึกขอบคุณซะที่ฉันไว้ชีวิต อัจฉริยะงั้นเหรอฮ่าฮ่าฮ่า วิญญาณชั่วร้ายที่ประตูต้องการดูเหมือนฉันจะเจอมันแล้ว หอทดสอบนี่คือหอทดสอบพลังของตามันสามารถวัดได้ว่าดึงพลังของตาออกมาใช้ได้มากแค่ไหน มาทดสอบเหรอ ใช้ ค่าทดสอบสามร้อยจ่ายแล้วเลือกห้องที่ต้องการได้เลย จะเริ่มการทดสอบเลยหรือไม่ เริ่ม ระดับกาเปิดใช้งานตาของคุณคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำการจับคู่กับตัวทดสอบที่เหมาะสม มนุษย์งูคือหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกับมนุษย์พวกมันมีจุดเด่นที่ความเร็ว เอาชนะมนุษย์งูได้สำเร็จต้องการจะดำเนินการต่อหรือไม่ ต่อได้เลย มนุษย์งูสองตัวจะโจมตีพร้อมกันโปรดระวัง อ่อนแอเกินไปต่อได้เลย เผ่ากระทิงบาบาเลียนขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและการโจมตีที่รุนแรง ยังไม่พอ อย่างที่คิดมันแข็งแกร่งกว่างูก่อนหน้านี้มากแต่มันก็ทำให้ฉันเข้าใจพลังของตัวเองมากขึ้นด้วยเพราะว่าพลังตาของเทพและอสูรนั้นมันเหนือกว่าพลังตาอื่นๆมากพลังของวัวนี้ยังไม่เท่ากับรูปแบบเทพมาดูกันว่าฉันจะไปได้ไกลแค่ไหน ตายซะ อีกครั้ง ผู้จัดการดูนี่สิคะ เกิดอะไรขึ้น ค่ะความเร็วการผ่านของเขา เขาผ่านได้เร็วมากถึงมันจะเป็นแค่ร่างจำลอง แต่ความแข็งแกร่งของมันก็มีถึงหนึ่งในสามของตัวจริง แต่เขาก็ยังผ่านได้เร็วมาก ดูเหมือนเขาจะเป็นนักเรียนที่อายุประมาณ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด แต่ฉันไม่คุ้นหน้าเขาเลย น้อยกว่า ยี่สิบ นาที เขาเป็นผู้บ่มเพาะตาระดับหนึ่งจริงๆหรอ เธอแน่ใจนะ ค่ะ ในเมืองจิ๋วเหมินมีผู้บ่มเพาะตาระดับหนึ่งที่อายุน้อยขนาดนี้อยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้น และฉันรู้จักพวกเขาทั้งหมด ฉันจะติดต่อหัวหน้าทันที อัจฉริยะปรากฏตัวแล้ว เผ่าปากวนเตาพรสวรรค์ของพวกเขาคือความเชี่ยวชาญด้านทวน สิบสอง ระดับที่ผ่านมาฉันไม่ได้ใช้พลังของตาระดับหนึ่งเลยสักนิด แบบนี้ค่อยตื่นเต้นหน่อย